สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สองห้าสองนะครับ มีพระสวยๆยี่สิบเอ็ด รายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบ รายการเป็น รายการปกตินะครับ องค์สองร้อยส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นรายการพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าราคาที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ ก่อนเริ่มนะครับ นี่ก็เลย นี่ก่อนเลยนะ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์โทรติดต่อเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ตีสี่ถึงตีห้าคลิปเช้า บ่ายสองถึงบ่ายสามคลิปบ่ายนะครับ ส่ง ทุกวันนะครับ ไม่มีตกค้างนะครับ ถ้าปิดก่อนเที่ยงผมส่ง บ่ายโมงทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะ ของ อี พี ที่สองห้าสองนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผง ไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับ เป็นเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ รายการที่หนึ่ง <coughs> รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆจะจัดเลยนะครับ นี่รายการที่สองนะครับ รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นสมเด็จเหมือนมีรัศมีนะครับ เป็นเนื้อดำนะครับ เป็นเนื้อดำนะครับ เนื้อดินสีดำนะครับ ด้านหลังมียันหลวงพ่อกวยนะครับ คล้ายๆพิมพ์แหวกม่านนะครับ สมเด็จแหวกม่านนะครับนี่ รายการที่ห้า เป็นพระพิมพ์แปลกนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่มีปีกนะครับ ปีกเหลือเยอะเลย ไม่ได้ตัดปีกนะครับ นี่นะครับ ตามภาพเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ รายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นพระปิดตานะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ เป็นหล่อเก่านะครับ องค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับ รายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ มีอุตรงสังคตินะครับ เรียกรุ่นอะไรเนี่ยผมลืมแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นฟ้าคำลนหรือเปล่าไม่ทราบนะครับนี่ เนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ <coughs> ทานโทษนะครับ รายการที่แปด ของดีราคาถูกนะครับนี่นพเก้านะครับ ยอดพระปรางของวัดพระศรีพิษณุโลกนะครับวัดหลวงพ่อชินราชนะครับ สภาพก็มีกระเทาะบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นของดีแน่นอนนะครับ นี่นะครับนพเก้านะครับ รายการที่เก้า เป็นพระปกโพนะครับ เนื้อออกน้ำมันนิดๆนะครับปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับนี่ เนื้อหาสีสันสวยงามนะ หมายเลขที่สิบ เป็นพระอุ้มบาทนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินอุ้มบาทนะครับนี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะนี่นะครับ รายการที่สิบเอ็ด ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับนี่ มีกระเทาะมุมล่างนิดนึงนะครับ มีลาลักษณ์มีทุกอย่างเลยนะครับเนื้อหาเก่ามากเลยนะครับนี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระสมเด็จนะครับวัดเกตนะครับ เนื้อหาก็เก่านะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ การที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นเหรียญนะครับ เหรียญขัดเงานะครับ พระไพลีพินาศนะครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับนี่ วัดบวรนิเวศนะครับ ปีห้าสี่นะครับสองห้าห้าสี่นะครับ เหรียญสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับนี่ รายการที่สิบสี่ เป็นพระ ลีลาข้างเม็ดนะครับ ไม่ทราบว่าออกที่ไหนเป็นยังไงนะครับแต่ว่าดูสีสันสวยงามนะครับ จะตีหลวงพ่อกวยก็ไม่กล้าตีนะครับเพราะไม่รู้จริงนะ รายการที่สิบสี่รายการที่สิบห้า เป็นพระเนื้อผงนะครับนั่งบนพระทิพย์นะเป็นจั่วสามเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมี <coughs> จะมียันพุทธซ้อนนะครับแต่ด้านหลังเขาเป็นพลาสติกสีเหลืองๆนะมันก็เลย มองไม่ชัดแต่ยันเหมือนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ยันตัวเดียวกับหลวงพ่อแพรเลยนะยันพุทธซ้อนนะครับนี่ การที่สิบห้า รายการที่สิบหก เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เนื้อในจะออกเขียวๆนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับนี่ เป็นรอยองค์นะครับ เป็นรอยองค์ การที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระพุทธนะครับ มีรัศมีนะครับ ทรงข้าวหลามตัดนะครับ ไม่ทราบออกที่ไหนนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ รายการที่สิบแปด เป็นพระปิดตานะครับ มีไขนะครับ มีไข นี่นะครับ พิมพ์ทรงจะกลมๆนิดนึง ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ทุกรายการนี้ขอรูปเพิ่มเติมได้หมดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระหูยานนะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบสเตนเลสเลยนะ นี่นะครับ เลี่ยมสเตนเลสหลังตันนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระเลี่ยมพลาสติกเก่าเลยนะ เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ มีหน้ามีตาเลยนะ นี่ เลี่ยมพลาสติกเก่ามาก แต่เป็นเกจิที่ไหนสร้างนี่ผมไม่รู้นะ ข้างหลังนี่มียันนะครับ มีจานดีกว่าไม่ใช่ยันนะครับ เป็นจานเปียกนะครับ นี่จานมือนะ จานตัวหน้านะครับ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ ครบยี่สิบรายการนะครับ ยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นง่างยืนนะครับ นี่โชว์ด้านหลังก่อนเลย เนื้อออกสำริดเลยนะครับนี่ ผมว่าองค์นี้แปลกนะครับ เจ้าของห่วงมากเลย แต่ก็ไปได้มานะ ความสูงอยู่ที่นี่เลยนะครับ ประมาณห้านิ้วเลยนะครับ สูงห้านิ้วนะครับ เป็นง่างพิมพ์ยืนนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ เป็นขนาดบูชานะ ด้านก้นมีดินนะครับ อันนี้ผมเป็นรายการพิเศษนะครับ ผมเอาแปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ นี่นะครับ เพิ่งเข้าไปรายชื่อหมูนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ